บันทึกวิดีโอนะคะ เวลาที่เราโทรไลน์โทรแอป Messenger หาเพื่อนนะคะ การโทรและบันทึกเสียงด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าไมค์มือถือเรารองรับหรือเปล่า ถ้ารุ่นไหนรองรับก็จะบันทึกแล้วก็มีเสียง ถ้ารุ่นไหนที่ไม่รองรับจะได้แค่ภาพไม่มีเสียงนะคะ ตัวอย่างถ้าหยกจะโทรออกหาคิวแบบนี้นะคะแล้วกดโทรออกค่ะ รอให้คิวรับสายนะคะ แบบนี้หลังจากที่เขารับสาย เราต้องการที่จะบันทึกค่ะ ปัดตั้งค่าลงมานะคะ ปัดที่ตั้งค่าลงมา แล้วเลื่อนไปที่เมนูการอัดหน้าจอ แล้วแต่เครื่องนะบางรุ่นก็จะเรียกว่าการบันทึกหน้าจอ การถ่ายหน้าจอนะคะ รุ่นที่หยกใช้สาธิตอยู่เป็น Realme นะคะ Realme เขียนว่าการอัดบันทึกหน้าจอแบบนี้แตะเข้าไป ก็จะมีตัวบันทึกขึ้นมานะคะ ก่อนที่เราจะบันทึกเนี่ยให้แตะเป็นที่สีแดงนะคะ เวลาก็จะเดิน ก่อนที่เราจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้นะคะ ให้เราเข้าไปดูที่ตั้งค่าตรงนี้จะมีตั้งค่าอยู่ ให้ไปเลือกตรงไมโครโฟนค่ะ พวกไมโครโฟนพวกนี้ต้องเปิดทั้งหมดนะคะ ถ้าเราไม่เปิดเสียงไมโครโฟน เราบันทึกได้แต่จะไม่มีเสียงนะคะ หลังจากที่เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รายการนี้จะถูกบันทึกไว้ในแกลเลอรี่ เราเปิดดูได้นะคะ จะได้เป็นวิดีโอ ถ้าเราโทรวิดีโอคอลเปิดกล้องก็จะได้เป็นวิดีโอ ถ้าเราโทรแบบนี้ก็จะได้เป็นวิดีโอเหมือนกันแค่ไม่มีภาพนะคะ หลังจากที่เราวางสายนะคะ หยุดการบันทึกนะคะ แบบนี้กดข้ามวิดีโอนั้นนะคะจะอยู่ในแกลเลอรี่เนี่ยเราส่งให้เพื่อนต่อได้เลย แตะเข้าไปเนี่ยค่ะ ที่เราบันทึกเมื่อกี้ ถ้าเราบันทึกเป็นวิดีโอก็จะได้เป็นวิดีโอ เวลาที่เราโทรวิดีโอคอลเปิดกล้อง อันนี้เราโทรแบบไม่เห็นหน้าก็จะได้เป็นไฟล์เสียงแบบนี้นะคะ เข้าไปเปิดดูได้ในแกลเลอรี่ค่ะ